ข่าวดีมาอัปเดตกันหน่อยโดยเฉพาะนะคะผู้ป่วยที่มีสิทธิ์ไปรักษาเรื่องของ สามสิบ บาทรักษาทุกที่นะคะ ที่มีการเขาเรียกว่าล้างไตผ่านช่องช่องท้องนะคะซึ่งปกติแล้ววันหนึ่งบางคนอาจจะล้างอยู่ประมาณสัก
อืม
สามสี่ ครั้งต่อวัน แต่ว่าเรามีอัปเดตให้ฟังนะคะว่าสามารถที่จะนำเครื่องนี้แหละนะคะไปล้างไตผ่านช่องท้องที่บ้านได้ เอาเครื่องนี้ไปเลยที่บ้านล้างเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง
อ๋อ
ด้วยสิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่นั่นเองนะคะ
ค่ะ
โดยทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าสปสช ได้ส่งเสริมให้ผู้ป่วยที่มีภาวะไตวายเรื้อรัง สามารถใช้เครื่องล้างไตอัตโนมัติ หรือว่าเครื่อง เอ พี ดี เพื่อที่จะเพิ่มความสะดวกและก็คุณภาพชีวิต โดยผู้ป่วยสามารถยืมเครื่องไปใช้ที่บ้านได้เลย แล้วก็นำน้ำยาล้างไตถึงที่บ้าน ไม่ต้องเดินทางไปรับน้ำยาล้างไตที่หน่วยบริการ ไม่ต้องทำการล้างไต สามถึงสี่ ครั้งต่อวัน ลดลงเหลือเพียง หนึ่ง ครั้งต่อวันเท่านั้น ซึ่งก็ทำได้ง่ายๆ ในขณะนอนหลับด้วยการใช้กำลังของเครื่องแทนกำลังคนนั่นเองนะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการเข้าถึงหลักประกันสุขภาพที่ลดความเหลื่อมล้ำได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังครอบคลุมเรื่องของค่าใช้จ่าย การบริการล้างไตผ่านทางช่องท้อง แล้วก็การผ่าตัดวางสายล้างช่องท้อง แล้วก็มีการนัดการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
รวมทั้งสนับสนุนน้ำยาล้างไตผ่านช่องท้อง พร้อมอุปกรณ์การให้ยาพื้นฐาน เป็นการยากระตุ้นนะคะ เป็นยากระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง ตามแนวเวชปฏิบัติที่สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยได้มีการกำหนดมานั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นการยกระดับที่ ได้มาตรฐานด้วย
อืม
นะคะ
โดยเครื่องล้างไตอัตโนมัตินะคะหรือว่า เอ พี ดี นะคะเหมาะกับใครบ้างเหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาและวัยทำงานนะคะซึ่งช่วยให้ผู้ป่วยสามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างปกติทั้งการเรียนการทำงานโดยไม่ต้องเป็นภาระของผู้ดูแลแล้วก็สามารถมีเวลาพักผ่อนได้เต็มที่มากขึ้นโดยก็มีขั้นตอนนะคะในการใช้สิทธิ์นี้นะคะโดยผู้ป่วยนะคะสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่เป็นผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะคะหรือว่า ซี เอ พี ดี ที่แพทย์วินิจฉัยว่าสามารถทำ เอ พี ดี ได้โดยให้ยื่นบัตรประชาชนใบเดียวอ่าสามสิบบาทรักษาทุกที่นะคะใช้บัตรประชาชนใบเดียวที่หน่วยบริการตามสิทธิ์ก่อนหากไม่มีแพทย์อายุรกรรมโรคไตจะส่งต่อให้หน่วยบริการ ซี เอ พี ดี ก่อนและถ้าแพทย์คัดเลือกแล้วว่าต้องทำ เอ พี ดี นะคะจะส่งต่อไปหน่วยงานที่มีบริการนะคะเรื่องของเครื่อง เอ พี ดี ต่อค่ะ
ค่ะนะคะ ซึ่งปัจจุบันผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังที่มีการใช้เครื่องตัวนี้อยู่นะคะ ก็มีมากกว่า สี่พันหกร้อย รายทั่วประเทศ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับผู้ป่วยโรคไตที่ต้องการใช้บริการนี้สามารถปรึกษาแพทย์หรือว่าพยาบาลผู้เชี่ยวชาญด้านโรคไตที่ดูแล เพื่อขอคำแนะนำแล้วก็ดูแลที่เหมาะสมไปยังสปสช.
ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ภายใต้โครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลที่มีคุณภาพ โดยไม่ต้องเดินทางไปที่หน่วยบริการนั่นเองนะคะถือว่าสะดวกสบายมากๆ
อืม
หรือว่าจะโทรไปสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่สายด่วน
ค่ะ
สปสช ค่ะ โทรไปที่ หนึ่งสามสามศูนย์ หรือว่าช่องทางออนไลน์นะคะ ทุกคนก็ไลน์ไปที่ สปสช นะคะ พิมพ์ ไลน์ ไอ ดี นะคะ มีคำว่าแอดด้วยนะคะ แอท เอ็น เอส เอช โอ นั่นเองนะคะ แล้วก็ Facebook ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินั่นเองนะคะ แอดไป
อืม
ไอ ดี ให้ถูกด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเผื่อแอดไปผิดนี่อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ
ค่ะ มิตร <chuckles> อาจจะเป็นพี่มิตรได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นบริการที่เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ
อืม
ให้กับผู้ที่มีสิทธิในส่วนนี้นะคะ
ค่ะ